เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story
สวัสดีครับพบกับ Big Talk Big Story นะครับเป็นประจำนะครับซึ่งใน เวลาประมาณ 18 นาฬิกานะครับก็ วันนี้ผม ไม่ได้มาคนเดียวนะอยู่กับคุณเกียรติศักดิ์ผิวเกลี้ยงสวัสดีครับคุณเกียรติศักดิ์
สวัสดีครับคุณวิษณุนุ่นทองครับ
แม่เสียงเหนื่อยๆลงไปเพราะว่าอันนี้ไม่ได้เป็นโควิดนะแต่ว่า
โอ้ ไม่ได้เป็นครับแต่
รู้สึกแบบ
อ่า
หมดแรงที่โควิดรอบ3กำลังระบาดมาอีกรอบหนึ่ง
ใช่ครับรู้สึกหมด <laughs> เลย
นะรอบ3ไหมคุณเกียรติศักดิ์ถือว่าเป็นรอบ3ไหม
อ๋อผมฟันธงรอบสามเลยครับส่วนทาง
<laughs> คือมันก็คือคลัสเตอร์ใหม่นั่นแหละครับคืออันรอบแรกก็ไม่ใช่ว่าจะหมดมันยังเหลืออยู่สัก1หรือ2หรือ3จากนั้นมันก็มาอีกเป็น
รัฐบาล จะตั้งชื่อครับผม ครับผม ครับผม ครับ
รอบที่2ก็ติดอยู่เยอะนะฮะมาจาก
สมุทรสาคร นะครับ
กรณีบ่อนด้วยแล้วก็กรณีต่างด้าวด้วยนะครับ
ครับผม
ก็ยังเหลืออยู่
ครับ
พื้นที่จำกัดคุมมาได้ระดับหนึ่งแต่รอบนี้มาแรงและมาเร็วนะครับ
ครับ ใช่ครับ โอ้ไม่ได้ตั้งตัวเลย
เยอะไปหมดเวลานี้
ครับผมช่วงสัปดาห์เดียวนะครับ
นะครับอย่างตัวเลขล่าสุดวันนี้คุณเกียรติศักดิ์
ครับผม
ตัวเลขวันนี้พุ่งไปที่405รายนะคุณเกียรติศักดิ์
ครับครับ
เป็นการติดเชื้อในประเทศ391ราย มาจากการเฝ้าระวังระบบบริการ197ราย
ครับ
นะครับ
ครับผม
มาจากการค้นหาเชิงรุกในชุมชน194ราย นอกจากนี้เป็นผู้เดินทางมาจากต่างประเทศนะครับเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็จนถึงวันนี้นะครับทำให้ประเทศเราเนี่ยนะครับมีผู้ติดเชื้อสะสมแล้วเนี่ย 30,000 กว่ารายหายป่วยไป 20,000 กว่ารายรักษา
ใช่ครับ
อยู่ระหว่างรักษา 2,000 กว่ารายนะครับไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตเพิ่มเติม
ครับผม
ยอดสะสมก็คงยังมียอดที่95รายนะครับสำหรับผู้เสียชีวิตสำหรับโลกเนี่ยนะครับก็
ครับผม
มีผู้ติดเชื้อก็ประมาณ133 ล้านรายนะคุณเกียรติศักดิ์เสียชีวิตประมาณ2
โอ้
ล้าน 9นะครับ
ครับ
นี่คือตัวเลขที่เราให้เห็นกันคร่าวๆวันนี้เราถึงต้องหยิบมาพูดกันนะครับเพราะว่าหลายคนก็มึนกับมาตรการของรัฐบาลนะครับว่าเอ๊ะรอบ3เนี่ยมาแรงมาเร็วนะ
ใช่ ครับ ครับ
แล้วก็ติดเยอะเพิ่มขึ้นจาก อย่างรวดเร็วในขณะนี้เนี่ยรัฐบาลจะมีมาตรการอะไรที่จะมาป้องกันหรือยับยั้งหรือจะฟื้นฟูโดยเฉพาะในช่วง
ใช่ครับ
เทศกาลสงกรานต์ที่จะรออยู่เนี่ย
ใช่ครับ
นะครับในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ยโดยที่รัฐบาลเองประกาศจะให้หยุดในตั้งแต่วันที่
ใช่ครับ ครับผม
10 ถึง 16 เมษายนนี้นะครับซึ่งทุกคนก็
ครับผม ครับ
ใจไปอยากพักผ่อนแล้วแต่ว่าพอเกิดวิกฤตอย่างนี้รัฐบาลจะเอายังไงจะอะไรยังไงท่ามกลางข่าวลือว่าล็อกดาวน์มั่งไม่ล็อกดาวน์มั่งอะไรยังไงคุณเกียรติศักดิ์เท่าที่คุณติดตามแนวทางทั้งหมดประมวลภาพที่เกิดขึ้นเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
คุณเห็นมาตรการของรัฐบาลไหม ว่าจะยับยั้งยังไงจะอะไรยังไงกับเหตุการณ์ระลอก3เนี่ยนะครับ
อ่า คือผมเห็นแต่ว่าปรากฏว่ามาตรการก็เหมือนมาตรการชักเข้าชักออกเหตุการณ์เนี่ยตั้งแต่วันจันทร์เนี่ยนะครับเป็นสัปดาห์ที่คนไทยหวาดผวาอยู่กับโควิดตั้งแต่วันจันทร์แล้วก็ถ้าคุณวิษณุนับก็4วันเนี่ยเราก็1,000คนก็ทะลุ30,000นะครับ
ครับ ครับ
วันจันทร์ก็คนก็ใจจดใจจ่อว่าจะมีอะไรใช่ไหมฮะวันจันทร์ปรากฏว่าก็มีการเสนอจากสาธารณสุขนะครับบอกว่าจะยกระดับ จังหวัดให้เป็นพื้นที่สีแดงนะครับก็กรุงเทพปริมณฑล
ครับ
นะครับ จาก วันอังคารไทม์ไลน์นะครับครม.ประชุมทุกคนก็หวังเฝ้ารอลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับว่าแถลงแล้วจะมีมาตรการที่ชัดเจนออกมานะครับ ปรากฏว่าไม่มีเลยครับฟังลุงตู่แล้วก็ยังสับสนไม่รู้ว่าจะทำตัวยังไงนะครับในขณะที่สบคชุดเล็กก็ปฏิเสธเรื่องการประกาศพื้นที่สีแดง ยกระดับ5จังหวัด
ครับ
นะครับผม ครับผม
ตกลง
มา
ไม่มีพื้นที่สีแดงนะในเวลานี้นะที่ทุกคนตอนนั้นก็มีการแชร์กันอะไรต่างๆนะจังหวัดที่
ครับ ครับ
อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลนะตกลงตอนนี้ยังไม่มีจังหวัดพื้นที่สีแดงนะ
ครับ ครับผม ครับผมไม่มีจังหวัดพื้นที่สีแดงนะครับแต่ว่าก็มีบางจังหวัดที่ ไปประกาศ จังหวัดเรียกว่าจังหวัดปลายทางนะครับปลายทางไปประกาศว่าถ้าใครมาจากจังหวัดพื้นที่สีแดงเนี่ยก็เอาไกลๆว่าไอ้พื้นที่สีแดงเนี่ยก็คือยังไม่มีนะครับแต่ก็คือพูดง่ายๆคือจังหวัดกรุงเทพกับปริมณฑลนะฮะที่ถูกกาไว้ตอนแรกว่าจะเป็นพื้นที่สีแดงเนี่ย
ครับ อืม
ก็กลายว่าตอนหลังมาเรียกว่าเป็นจังหวัดเสี่ยงเนี่ยใครมาจาก 4-5 จังหวัดเนี่ยก็คือถ้าจะเข้าจังหวัดเขาต้องกักตัวนะ บางที่ก็ต้องกักตัวบางที่ต้องรายงานบางที่ไม่ต้องทำอะไรตอนนี้ทุกคนสับสนหมดเลยครับตอนนี้พรุ่งนี้ทุกคนจะเดินทางสงกรานต์แล้ว ทุกคนยังไม่ชัดเจนเลยฮะ
อืม
ว่าตกลง ไปจังหวัดนั้นจะไปได้หรือไม่นะฮะเพราะความไม่ชัดเจนของรัฐบาลรัฐบาลก็เหมือนกับโยนมาให้ประชาชนที่ต้องเดินทางรับผิดชอบเอาเองคุณว่าเป็นหน้าที่ของคุณคุณต้องเช็คเอาเอง ว่าจังหวัดนั้นเขามีข้อบังคับอย่างไรคุณก็ต้องปฏิบัติตามข้อบังคับนั้นครับผม
นี่คือเป็นมาตรการมึนมากกว่านะคือผมดูแล้วเนี่ยรัฐบาลเองไม่กล้าตัดสินใจที่จะใช้มาตรการยาแรงนะเอาง่ายๆว่ารัฐบาลไม่กล้าตัดสินใจในการใช้ยาแรงเลยต้อง
ครับ บึนครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อยู่ในระหว่างแบบอีหลักอีเหลือคือ จะล็อกดาวน์ไม่ล็อกดาวน์จะยังไงไม่เอาไม่กล้าเพราะว่าห่วงปัญหาเรื่องเศรษฐกิจห่วงว่าตอนนี้รัฐบาลไม่มีเงินจะไปแจกแล้วมันหมดแล้วเพราะกู้มาเนี่ยรอบที่หลังสุดเนี่ยนะก็แทบจะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับผม หมดครับ
หาควานหาที่กู้กันไม่ได้ละเพดานกู้ก็จะเยอะขึ้นอะไรต่างๆนะครับ
ครับผม ครับผม
ก็เลยต้องกล้ำกลืนฝืนทนนะครับคือเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างนี้นะครับแน่นอนมีทั้งรัฐมนตรีไปติดกันในผับหรูหรือไม่ไม่รู้นะแต่ว่าสังคมเองก็อาจจะมองแล้วว่ารัฐมนตรีอาจจะไปติดอยู่ที่นั่นหรือยังไงก็สุดแท้แต่นะ
ครับผม ใช่ครับ
รวมทั้ง
ครับใช่ครับ
มีคอนเสิร์ตในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคือกาดตกกันหมดเลย
ใช่ครับ
ผับก็ปล่อยให้เปิดไม่มีการไปควบคุมนะ มีการมีดนตรีทั้งที่เขาก็ห้ามในผับห้ามรื่นเริงห้ามอะไรต่างๆเจ้าหน้าที่ก็ไม่ไปตรวจกวดขันนะปล่อยอะไรต่างๆเจ้าหน้าที่ก็มีแต่ไปจับม็อบข้างนอก
ฮะ บางแห่งเกิน บางแห่งเกิน ใช่ครับบางแห่งเกินเวลา ครับผม
อ้างว่าผิดพรบ
ครับผม
ควบคุมโรคติดต่อนะครับแต่ว่า
ครับผม
ในผับในบาร์ที่ห้ามมีให้มีดนตรีอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่ไปดำเนินการก็เลยก่อให้เกิดปัญหาลุกลามกันไปหมดวันนี้ทั่วประเทศเลยด้วยซ้ำนะคุณเกียรติศักดิ์
ใช่ ทั่วประเทศเลยครับใช่ผับนี่ทั่วประเทศเลยครับเพราะว่าอย่างที่คุณวิษณุว่าตั้งแต่รัฐมนตรีนักการเมือง
ฮะ
นะครับแม้แต่ตำรวจเอง
นักร้องดารา
ดาราตำรวจเองก็ไม่ใช่น้อยนะครับตำรวจเองก็ต้อง
ตำรวจด้วยนักท่
โอ้ครับ
องราตรีด้วย
ใช่ครับนักท่องราตรีครับแล้วก็ นะครับ พนักงานเอ่ยอะไรนะครับพนักงานต่างๆครับผม
ทีนี้ประเด็นมันอยู่อย่างนี้คุณกิตติศักดิ์ คือการติดรอบนี้นอกจากรัฐบาลไม่มีมาตรการชัดเจนแล้วเนี่ยเหมือนนายกก็พูดว่าให้แต่ละจังหวัดไปดำเนินการออกมาตรการเราเองคืออย่างนี้คือรัฐบาลไม่กล้าประกาศไปยืมมือจังหวัดต่างๆมาใช้นะครับคือเหมือนกับว่า
ครับ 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 ไม่กล้า ถูกต้องครับ
ผลักให้เป็นภาระของประชาชนคนที่จะไปก็ตรวจสอบเอาแล้วกันว่าจังหวัดไหนมีมาตรการยังไงซึ่งผมว่ามั่วไปหมดอ่ะ
มั่วครับใช่ครับผมเห็นด้วยครับแต่อย่างวันนี้ล่าสุดนะครับที่มีความชัดเจนจากคุณนายแพทย์ทวีสินก็คืออย่างที่คุณวิษณุว่าไม่มีพื้นที่สีแดงนะครับย้ำเลยไม่มีพื้นที่สีแดงนะครับเพิ่ม
คือวันนี้เนี่ยสบคเนี่ยนะครับเขาแถลงว่ายังไม่มีการปรับพื้นที่เอาแล้วกันนะชัดๆนะ
สอง ครับผม อ่า
ยังไม่มีการปรับพื้นที่นะครับยึดตามเดิมนะ
ชัดๆครับผม อ่า อ่าฮะ
แต่มีสบคชุดเล็ก ชงปิดสถานบันเทิง
อ่าใช่
41 จังหวัด
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวสบคชุดเล็กเนี่ยก็จะมีการประชุมกัน นะ
ครับผม
แล้วก็จะเสนอในวันพรุ่งนี้ว่าอนุมัติหรือไม่อนุมัติยังไงอะไรต่างๆนะครับ
ใช่ครับ อ่าฮะใช่ครับผม
คือ 41 จังหวัดเนี่ยเท่าที่มีการเสนอกันเนี่ยนะครับก็คือว่า จะ ปิดนะครับผับ จะไม่มีกิจกรรมต่างๆเรื่องบันเทิงอะไรต่างๆเนี่ย จำนวน 41 จังหวัดเพราะว่าตอนนี้มันพบผู้ติดเชื้อมากในแต่ละจังหวัดในจังหวัดใหญ่ๆเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราก็มาไล่ลงรายละเอียดว่ามีจังหวัดไหนบ้างนะครับ
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ว่าณขณะนี้
ครับผม
41 จังหวัดเนี่ยก็มี ก็ส่วนใหญ่เป็นปริมณฑลก็แล้วก็เมืองใหญ่ๆนะครับกทมปทุมธานีนนทบุรีนครปฐมสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามพระนครศรีอยุธยาสระบุรี
ครับผม
ลพบุรีนครนายกชลบุรีระยองจันทบุรีปราจีนบุรี ฉะเชิงเทราสระแก้วสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรี ประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีระนองชุมพร
ครับ
นครศรีธรรมราชภูเก็ตสุราษฎร์ธานีสงขลายะลานราธิวาส นครราชสีมาขอนแก่นชัยภูมิ
ครับผม
อุดรธานีบุรีรัมย์เลยเชียงใหม่ลำปางเชียงรายตากและเพชรบูรณ์ นี่คือเบื้องต้นนะครับ41จังหวัด
ครับผม ครับ
ก็คือ
ใช่ครับ
พร้อมกันนี้สบคเองนะยังให้หน่วยงานภาครัฐทุกหน่วยกำหนดแนวทาง
ก็
Work from Home นะครับตามความเหมาะสมในแต่ละกรณี คือมาตรการ ตามปกติ และก็ขอความร่วมมือไปยังภาคเอกชนให้พิจารณาแนวทางดังกล่าวด้วยเพื่อลดปริมาณผู้ปฏิบัติงานและลดการเดินทาง นะ คือถ้าอย่างเงี้ยคือ ตอนมาตรการในช่วงสงกรานต์เนี่ย รัฐบาลเองเนี่ย ไม่กล้าออกมาตรการมาควบคุมดูแลแต่เอกชนบางรายเท่าที่ผมทราบนะคุณเกียรติศักดิ์
ใช่ครับ
โรงงานเนี่ยนะคุณเกียรติศักดิ์
ครับ
มีการสั่งพนักงานนะว่าถ้าไปต่างจังหวัดเนี่ยกลับมาอาจจะต้องกักตัวนะในพื้นที่เสี่ยงนะ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
14 วันนะ
ใช่ ใช่ครับผม
ฉะนั้นทำให้บางคนเนี่ย มีโปรแกรมล่วงหน้าที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาไปพบปะเยี่ยมญาติไหว้เคารพผู้ใหญ่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ย ต้องยกเลิกนะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่รัฐบาล
เพราะว่า
ไม่กล้าประกาศ
ครับ
แต่เป็นการอาจจะที่บอกเลยครับ ยืมมือ ผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละจังหวัด
อ่า ใช่
ให้ออกมาตรการเพื่อการควบคุมแล้วก็ปล่อยให้ประชาชนที่ไปเองเนี่ยนะครับไปรับชะตากรรมเอาเองไอ้อย่างนี้ผมว่ามันไม่ถูกนะคุณเกียรติศักดิ์
ใช่ บริหารตัวเอง รับชะตา ผมก็เห็นด้วยผมก็เห็นด้วยครับว่าไม่ถูกต้องครับแม้อย่างที่เราบอกเราไล่ไทำลายมานะมาตรการก็ไม่ยอมประกาศพื้นที่สีแดงอะไรก็ว่าไปแม้แต่มาตรการที่คุณวิษณุว่าไปเมื่อกี้นะครับปิดผับเนี่ยปิดผับบาร์เนี่ย41จังหวัดเนี่ยคนก็ยังบอก41จังหวัดทำไมมันต้อง41ด้วยฮะทำไมมันไม่ปิดไหนๆก็ปิดไปแล้วก็คือปิดไปหมดเลยฮะคือคนก็มองว่าปิด41จังหวัดเดี๋ยวก็มีปลิ้นไปจังหวัดข้างๆอยู่นะฮะ เพราะท่องราตรีนี่ก็ไม่ย่อท้อเหมือนกันนะครับพูดถึงนะครับ
นะ
โอเค ก็เป็นประเด็นอีกนะครับว่าเดี๋ยวก็รอดูพรุ่งนี้ครับว่าตกลงจะ41ว่าจะยังไงจะลดจะน้อยลงจะเพิ่มขึ้นหรือว่าจะเท่าตามที่ วันนี้พูดกันไว้ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับ
คือตอนนี้มันอย่างนี้ เขาอยากให้ปิด14วัน14 วันเนี่ยก็กลัวว่าตอนนี้ผับมันจะติดกันหมดแล้วก็ให้ไปกักตัวได้14วัน
ใช่ครับ ครับผม
นะ อย่างน้อยนะอย่างน้อย14วันนะครับ
ครับผม อย่างน้อย14วันใช่ครับ
เดี๋ยวก็จะนำเข้าสู่ที่ประชุมสบคชุดเล็กวันที่9เนี่ยเพื่อเสนอพอสบคลงนามต่อไปนะครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ ยังแต่แนวโน้มก็น่าจะเป็นอย่างนี้นะคุณกิติศักดิ์ถึงว่ามาตรการเนี่ยนะครับ
ครับผม ใช่ครับ ใช่
ทีนี้ประเด็นสำคัญอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า
นะฮะ
พอ เคสมันเพิ่มมากขึ้นอย่างเงี้ย
ครับ
มาตรการต่างๆของรัฐบาลก็ไม่ชัดเจนนะว่าจะยังไงสำหรับเทศกาลสงกรานต์ที่เกิดขึ้นนะครับก็แน่นอนว่ายิ่งทำให้ผู้คนเริ่มสับสนอลหม่านพอสมควรแต่ว่าคนที่ออกมายืนยันชัดในวันนี้นะก็คือว่าไม่ล็อกดาวน์แน่นอนทั้งประเทศก็คือพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะ
ครับ ใช่ครับ
ก็บอกว่า
ฮะฮะ
รัฐบาลห่วงใยประชาชนที่จะเดินทางมาช่วงเทศกาลสงกรานต์ ต้องระมัดระวังและป้องกันตัว นะครับ
ครับ
จากเชื้อโควิดขอทุกคนทำในสิ่งที่เป็นมงคลหลีกเลี่ยงการ เกิดอุบัติเหตุและการรวมกลุ่มเสี่ยงต่อการระบาดโควิดเนี่ยอันเนี้ย ก็
ครับผม
ยืนยันว่า ยังไม่จำเป็นที่จะต้องล็อกดาวน์ถ้าประชาชนทุกคนมีมาตรการป้องกันตนเองอย่างดีที่สุดอย่างเงี้ยนะครับ
ครับผม
ก็คือประชาชนต้องเตรียมตัวละ
อย่า ใช่ครับแต่อย่างที่คุณวิษณุว่านะครับตอนนี้มันมีความเห็นที่ขัดแย้งกันอยู่นะครับในขณะที่รัฐบาลบอกไม่ล็อกดาวน์แล้วก็ก่อนหน้านี้1สัปดาห์ก่อนหน้านี้ที่จะเกิดเหตุนี้ก็รัฐบาลก็ หนุนให้เราไปเที่ยวไทยกระตุ้นไทยเที่ยวท่องเที่ยวไทยในช่วงสงกรานต์ถึงที่มีวันหยุดยาวมาแต่มันไปย้อนแย้งกับคุณหมอต่างๆนะครับคุณหมอไม่ว่าจะเป็นคุณหมอที่เป็นทางการคุณหมอไม่เป็นทางการที่โพสต์เฟซบุ๊กกันแล้วก็ได้รับเป็นที่ยอมรับกันในสังคมเนี่ยฮะ
ครับ
ก็ออกมาโพสต์ในทำนองว่าขอให้อยู่บ้าน นะก็มีคุณหมอทุกคนก็ส่งสัญญาณในทิศทางเดียวกันว่าการระบาดเที่ยวนี้รุนแรงกว่าเมษาปีที่แล้ว
ครับ
นะครับถึงแม้ว่าความรุนแรงของโรคเนี่ยจะไม่ได้รุนแรงไม่ได้ทำให้เราเจ็บป่วยมากนะครับ
ครับ
แต่ว่า คนที่ติดเนี่ยจะติดง่ายและติดเร็วแล้วก็ไม่แสดงอาการ เหมือนเราไม่ได้แสดงอาการก็ยิ่งเป็นพาหะ พาหะไปติดคนอื่นได้รวดเร็วมากขึ้นอีก ก็ขอให้อยู่บ้าน นะฮะไม่มีความจำเป็นคือขอให้อยู่บ้าน นะครับผมก็เลยเกิด
คือจริงๆทั้งหม
ครับผม
อเนี่ยคุณเกลี้ยงนะเขาก็รู้สถานการณ์นะว่า
ครับผม ใช่ครับ
อะไรเป็นอะไร
ใช่
คือวันนี้มาตรการเนี่ยมันไม่มีไงเพราะว่ารัฐเราเนี่ยใช้ไปเต็มแม็กแล้วลอกหนึ่งลอกสองเราเคยล็อกดาวน์อะไรต่างๆแต่ทีนี้เศรษฐกิจมันจะไม่ไหวอันนี้ทุกคนรู้กันหมดนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ อ่าฮะ รู้กันหมดใช่ครับ
ฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลเองเนี่ยแน่นอนอ่ะ
ใช่ครับ
ไม่กล้าปิดแล้ว นะแต่ว่าอาจจะอย่างที่บอกละใช้ยืมมือในส่วน
อ่าฮะ
ของผู้ว่าราชการจังหวัดต่างๆในการสั่ง
ครับผม
ตรวจสอบแล้วแต่ออกมาตรการในการควบคุม ตามพรบควบคุมโรคนะครับ แล้วก็
ครับ
ตามพรกฉุกเฉินนะซึ่งยังคงไว้อยู่นะครับในการที่จะออกมาตรการมาควบคุมไม่ให้มีการระบาด
ครับผม
นะของโควิดระลอก3เนี่ยอย่างต่อเนื่องนี่ประเด็นสำคัญอย่างที่คุณเกียรติศักดิ์บอกว่าคุณหมอต่างๆเนี่ยที่ได้ออกกันมาเนี่ย
อ่า
พูดเป็นเสียงเดียวกันนะคือเขารู้ว่าสถานการณ์ตอนนี้มันชักจะ
ครับ อ่าฮะ
เอาไม่อยู่เหมือนกันเพราะว่ามันเยอะมาก
เอาไม่อยู่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็มันยากที่จะควบคุมเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราปล่อยให้มีการเปิดผับบาร์ มากและเราไม่มีการควบคุมดูแลนะครับ
อ่าฮะ
อย่างคุณหมอยงเนี่ยบอกไว้เลยนะครับคุณหมอยง หัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางไวรัสวิทยาคลินิกนะครับคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะ
ครับ ครับ
คือก็ได้ชี้แจงนะ โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่า
ครับ
โควิด ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ตอนนี้นะครับเป็นสายพันธุ์อังกฤษ
ครับ อ่าฮะ
การมาระบาดในประเทศไทยเนี่ยนะครับก็บอกว่า พันธุ์นี้นะสายพันธุ์นี้สายพันธุ์อังกฤษเนี่ย มาจากเขมร คือระบาดมากในเขมรตั้งแต่วันที่
อ๋อครับ
20 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 19 มีนาคม มีผู้ป่วยแล้ว 1,500 รายสายพันธุ์นี้ตรวจพบ
ครับ
รายงานโดยองค์การอนามัยโลกเป็นสายพันธุ์อังกฤษ B.1.1.7 และแพร่กระจายอย่างรวดเร็วมากในเขมร นะครับ เขาบอกว่าจริงๆน่าจะมาจากการเคลื่อนย้ายประชาชนระหว่างประเทศไทยและเขมรเนี่ยสายพันธุ์ที่ติดกันอยู่ตอนนี้
ครับผม
นะครับเพราะว่ามันรุนแรงมากในเขมรเนี่ยอย่างเงี้ย
ครับ อ่าฮะ ครับผม
คือตอนนี้ก็คือว่า มันมาปุ๊บแล้วเราเอาไม่ทัน นะ
ใช่ครับ
รัฐบาลไม่มีมาตรการรับมือที่เพียงพอแล้วมันก็สะท้อนให้เห็นอีกนะครับว่า ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันก็สะท้อนให้เห็นว่า วัคซีนเราที่บอกว่าเราพร้อมเราเตรียมมาอะไรต่างๆมันสะท้อนให้เห็นเลยว่า วัคซีนเองเราจัดการเรื่องวัคซีนเราไม่มีประสิทธิภาพและไม่มีประสิทธิผลเพียงพอเพราะว่า เราฉีดกันน้อยเกินไปเราได้มันน้อยเกินไป
ใช่ครับใช่ครับ
จ
อันนี้
นมันพอมันเชื้อโรคมันมาเนี่ยปุ๊บเนี่ยนะครับมัน คนมันยังไม่ได้ฉีดไม่ได้
ใช่ครับ
มันก็เลยเต็มไปหมด
ถูกต้องครับคุณ
ฉะนั้นอันนี้ก็เห็นชัดว่าเราฉีดช้าเกินไป ได้มาน้อยเกินไป
ใช่ครับ
นะอันนี้มันสะท้อนนะ
ใช่ตอน ใช่ใช่สะท้อนอันนี้เห็นชัดเลยครับเพราะว่าแม้แต่คุณศักดิ์สยามเองฉีดไปหนึ่งเข็มถูกไหมครับคุณศักดิ์สยามที่เป็นรัฐมนตรี
ซีโนแวคฮะ
นะฮะฉีดไปหนึ่งเข็มแล้วก็ยังไม่ทันฉีดเข็มสองเลยฮะไม่ทันนะครับ
ครับ
นะฮะ ครับผม ก็ยังติดเชื้อไป อันนี้ก็เป็นอีกโจทย์หนึ่ง ของรัฐบาลเหมือนกันครับที่ว่า จะโดนโจมตีนะครับว่ามาช้าเกินไปครับผม
เราอย่าพูดว่าโจมตีนะคุณเกียรติศักดิ์
ครับผม
แน่นอนอ่ะมันก็ต้องถูกต่อว่าเพราะว่าสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการท้วงติงกันอยู่ตลอดเวลาว่าเอ๊ะมันช้าไปไหมทำไมไปล็อกอยู่เจ้าเดียวมากเกินไปหรือเปล่าทำไมไม่สั่งอันโน้นอันนี้คือรัฐบาลพยายามบอกว่าจะซื้อทุกอันละทุกฝ่ายแต่ว่า
ครับผม
ไม่มีการดำเนินการ ให้เห็นเป็นรูปธรรมชัดๆว่าเราจะต้องเอาอันโน้นมาอันนี้มาคือถ้ามันเอามาปริมาณที่รวดเร็วนะเยอะๆเนี่ย
ครับ
แน่นอนว่าการป้องกันก็อาจจะมีประสิทธิภาพประสิทธิผลมากกว่านี้ด้วยซ้ำไปนะครับ
ครับ
อันนี้เดี๋ยวก็ต้องไปว่ากันอีกทีหนึ่งว่าจะยังไงกันแน่นะในท้ายที่สุดแล้วนะครับก็เนี่ยตัวเลขหลักๆณเวลานี้นะคุณเกียรติศักดิ์
ใช่ครับ ครับผม ครับผม
ที่หนักๆเลยเนี่ยนะครับ ทาง นนทบุรีนี่ก็ติดไปตั้ง33คนนะเวลานี้
ใช่ครับ
นะเกี่ยวข้องกับสถานบันเทิงข้าราชการศาลครับ ที่สำนักงานอธิบดีผู้พิพากษาศาลภาคหนึ่งนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็ไม่ยอมเปิดเผย ไทม์ไลน์แต่ตอนนี้ก็เปิดเผยไทม์ไลน์เรียบร้อยแล้วนะคุณเกียรติศักดิ์
ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่จังหวัดนนทบุรีเนี่ยนะครับที่ รอบ3เนี่ยนะครับที่เกี่ยวข้องกับสถานบันเทิงโดยตรงเนี่ยก็26รายเป็นหญิง20เป็นชาย13นี่นะครับ ถ้าแยกเป็นอำเภอก็อำเภอเมือง9รายอำเภอบางบัวทอง8รายอำเภอปากเกร็ด7รายอำเภอบางใหญ่6รายบางกรวย3ราย
ครับ
นี่นะครับเป็นแหล่งเชื่อมโยงกับสถานบันเทิงกทม23รายเดอะมูนบาร์3รายและจากที่อื่น7ราย เยอะเหมือนกันนะคุณเกียรติศักดิ์
ครับผม เยอะครับเยอะครับเยอะครับ แล้วจะ
เชียงใหม่ก็ไม่เบานะ
<laughs> ผมจะบอกเลยว่าเชียงใหม่นี่น่ากลัวมากครับ
ครับ
ครับผม
เชียงใหม่นี่ก็เพิ่มไป36คน
ใช่ครับแล้วมีรอผลตรวจอีกเยอะเลยนะครับเชียงใหม่เนี่ยครับจากผับไปเที่ยวผับ
นะครับ เชื่อมโยงกับสถานบันเทิงรวมผู้ติดเชื้อในระลอกใหม่47คนยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนี่นะครับ
ใช่ครับ
นอกจากนี้ผู้ป่วยเข้าเกณฑ์ระวังโรคอีก
ใช่ครับใช่ครับ
2,000 กว่าคนตรวจไม่พบเชื้อ 2,000 กว่าคน
ใช่ครับ
รอผล 26 คนนี่
อ่าฮะ ใช่ครับใช่
เดี๋ยวก็ในช่วงค่ำๆนี้อาจจะมีการแถลงรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งของเชียงใหม่นะครับ
ใช่ครับ
อันนี้เห็นให้เห็นชัดๆนะครับว่า มาเร็วและแรงจริงๆสำหรับรอบ3เนี่ยนะครับ
ใช่ครับแล้วก็กระจายไป ทั่วประเทศอย่างรวดเร็วนะครับ เกินกว่าครึ่งประเทศนะครับ
คือมันให้เห็นนะว่ามันมีกาดตกเยอะไปหมดหลายๆจุดเท่าที่เรามองดูนะแม้กระทั่งตัวรัฐมนตรีที่ติดแล้วก็ไทม์ไลน์ก็ไม่ชัดผู้หลักผู้ใหญ่อะไรต่างๆเนี่ยไทม์ไลน์ไม่ชัด
ใช่ครับ
คืออาจจะไปในที่ที่
ครับ
แหม มัน อาจจะบอกใครไม่ได้หรือเปล่าคุณเกียรติศักดิ์
<laughs> บอกใครไม่ได้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันมีกรณีของดีเจมาตูมจำได้ไหมครับ
ครับ
ดีเจมาตูมก็ไม่ยอมบอกไทม์ไลน์ แบบว่าผลสุดท้ายก็ ทางสาธารณสุขก็ใช้กฎหมายพรบควบคุมโรคติดต่อนะครับ
คือผมว่าจริงๆนะ
เพราะ ครับผม
จริงๆนะคนที่มีชื่อเสียงนะ ไม่ว่าจะเป็นใครที่ไหนก็ตามเนี่ยนะครับ
ครับผม ครับผม
ต้องทำเป็นตัวอย่างของสังคม อย่าปกปิดไทม์ไลน์แล้วต้องรีบแจ้งนะครับไม่ใช่แบบว่าบอกว่าเอ้ยบอกหมอไปหมดแล้วบอกเจ้าหน้าที่ไปหมดแล้วอย่างนี้ไม่ได้
ใช่ครับ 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 ไม่ได้ครับ
คือคุณ ต้อง รับผิดชอบต่อสังคมเลยไปติดตรงไหนคุณก็ต้องบอกไทม์ไลน์ให้เกิดความชัดเจน ไม่ใช่แบบต้องรอให้ถูกบีบต้องรอให้โซเชียลทวงถามว่าคุณไปไหนมาทำไมไทม์ไลน์คุณช้าต้องเอาเป็นตัวอย่างนะครับไม่ใช่แบบโอ้
ใช่ครับ ใช่ครับ
เหมือนกับว่าออกมาทีหลังเนี่ยคล้ายๆกับว่าจำเป็นเพราะสังคมบีบอย่างเงี้ยคือความรับผิดชอบคุณหายเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับและอีกหน่อยคนก็จะ
คือคุณเป็นบุคคลที่เป็นตัวอย่างของสังคมอยู่แล้วไม่ว่ายศตำแหน่งอะไรต่างๆคุณเป็นอะไรต่างๆที่มากมายอยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าคุณติดคุณต้องรีบบอกคนอื่น
ใช่ครับ ครับผม
นะให้ระมัดระวังป้องกัน ไม่ใช่ปกปิดไทม์ไลน์กันอย่างนี้
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่
ใช่ครับ
จะต้องไปตรวจสอบกันเพิ่มเติมอีกนะครับว่าอะไรเป็นยังไงและที่สำคัญนะวันนี้โอ้ก็มีการพูดกันถึง ต้นเหตุใหญ่ในกรุงเทพนะคุณเกียรติศักดิ์คลัสเตอร์ทองหล่อนะ
ใช่ครับ ต้องรอโอ้
โอ้นี่ผมเพิ่งรู้นะคุณเกียรติศักดิ์
ต้องรอ ครับ
ว่าบรรยากาศในห้อง
เออ
ที่
อลังมันจะอลังการใช่ไหมฮะ
อลังการจริงๆนะครับ
อลังการงานสร้างเลยใช่ไหมครับ
อะไรคริสตัลคลับใช่ไหมคุณเกียรติศักดิ์เคยไปไหม
อ่ะใช่ไม่เคยครับ
ไม่เคย
ไม่ไม่ ยังไม่มีรายได้สูงขนาดนั้นครับเห็นได้ข่าวว่าจะต้องแบบโอ้เป็นคนมีรายได้
เนี่ยคุณชูวิทย์ออกมาเปิดเผยบรรยากาศเลยบอกเป็นเล้าระดับไฮโซ ห้องหนึ่งเข้าไปเนี่ย200,000ต้องมีวาง
ใช่ครับ โอ
เด็กนั่งดิ้งต้อง 3,500
้ครับผม โอ้ครับผม
แค่นี้คุณเกียรติศักดิ์ก็เดินเฉียดไม่ได้แล้วเนี่ยคุณเกียรติศักดิ์
<laughs> ครับผม
มีโซนผับโซนบาร์มีห้อง
อ่า ครับ
VVIP เนี่ย double VIP เลยนี่
อ่า
double VIP เลยเนี่ย VV double V เลยนะเนี่ย
เอ่อ ไม่ใช่แต่ว่าวีเลยฮะยิ่งกว่าวีเวีย
สมาชิกทำทีแล้วเป็นแสน
ครับผม
เข้าไปเนี่ยมันก็เลยทำให้บรรยากาศในนั้นเนี่ยคุณชูวิทย์บอกว่าโอ้โห
ครับ
ไม่มีระยะห่างอะไรทั้งสิ้นดื่มเหล้าแก้วเดียวกันวนกันไปวนกันมาเนี่ยนะครับ
ครับ
อันเนี้ยก็เห็นว่าบรรยากาศคือมันมีอภิสิทธิชนอ่ะคุณเกียรติศักดิ์คือเงินมีอะไรต่างๆแล้วก็เข้าไป
ใช่อันเนี้ยครับ
บันเทิงเริงรมกันได้ว่างั้นเถอะผมว่าต้องตรวจสอบนะเรื่องแบบนี้รัฐบาลต้องตรวจสอบโดยเร็ว
ต้องตรวจสอบครับต้องตรวจสอบเพราะว่ามันมีชื่อรัฐมนตรีชื่ออะไรสสที่ติดอะไรเนี่ยฮะก็ไปพัวพันอยู่ความจริงต้องชี้แจงไทม์ไลน์ชัดเจนอย่างที่คุณวิษณุว่าครับผมเห็นด้วยเลย
เนี่ย มันต้องทำเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งเนี่ยแน่นอนว่า ปล่อยไปได้ยังไงที่เกิดเรื่องแบบนี้แล้วเขาก็ต้องเข้าไปตรวจสอบโดยเร็วเลยว่าใครเข้าไปยังไงเป็นผิดพรบควบคุมโรคหรือไม่ต้องรีบลงโทษต้องอะไรต่างๆไม่อย่างนั้น
ใช่ครับ
คุณจะไปจับแต่ผับเล็กๆอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยนะครับมันเกิดปฏิบัติกันหลายมาตรฐานอย่างนี้แน่นอนว่า
มาตรฐาน
มันไม่สามารถควบคุมโรคได้นะครับ
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็
อันนี้เป็นประเด็นที่เราหยิบมาพูดกันในวันนี้เพราะว่าด้วยความที่ทุกคนเนี่ย ผมว่าในคนในประเทศเนี่ยนะครับไม่ว่าต่างจังหวัดอะไรต่างอึดอั้นตันใจนะกับพวกอภิสิทธิชนทั้งหลายในลักษณะอย่างเงี้ย คือกลายเป็นว่าเวลานี้เนี่ย
ใช่ครับ
คือคนที่พอมีตังมีอันจะกินนะไม่ใช่ทุกคนนะที่ไปเที่ยวผับหรูอะไรต่างๆเนี่ย
นะ
นำมาแล้ว เป็นพาหะแล้วทำให้
ใช่ครับ
คนทั้งประเทศเนี่ย เกิดประสบปัญหาอีกนะไม่ว่าทั้งโดยตรงและโดยอ้อมโดยอะไรต่างๆนี่แหละครับมันก็เลยทำให้ประเทศผมว่ามันก็เข้าสู่ใน ช่วงที่ยากลำบากเหมือนกันนะครับ
แล้วลำบากมากครับแล้วก็
ฉะนั้นต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมกันเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับแล้วก็จะเกิดการต่อต้านของคน อย่างผู้ประกอบการรายเล็กอย่างที่คุณวิษณุว่าครับว่าเอ๊ะทำไมรายใหญ่ไม่เป็นไร ความร่วมมือในการ ควบคุมโรคก็ จะไม่มีประสิทธิภาพอย่างที่คุณวิษณุว่าครับผม
ครับ
ครับเป็นเรื่องที่ต้องจับตาครับคุณวิษณุผมว่าเป็นสัปดาห์เป็นสงกรานต์ที่น่าระทึกมากนะครับ ผมว่าเป็นสงกรานต์ที่ไม่มีความสุขครับผม <laughs> ครับผม
ครับ ก็อันนี้เรายังไม่ต้องพูดถึงว่าเศรษฐกิจนะบางคนเอามือ
ใช่ ใช่ครับ
เกยหน้าผากแล้ว นะครับ
ใช่ครับผม
แต่เดี๋ยวเราค่อยๆติดตามนะครับว่ามาตรการรัฐบาลเองจะมีความชัดเจนมากน้อยแค่ไหนในการรับมือ
ใช่ครับ
กับการระบาดรอบ3ของโควิดนะครับ
ใช่ครับ
รัฐบาลจะใช้บอกคลัสเตอร์ใหม่หรือไม่อยากให้ใช้รอบ3ก็สุดแท้แต่นี่เป็นความเข้าใจกันของแบบชาวบ้านคือรอบ3แน่นอนนะครับรอบนี้มาฉะนั้นเนี่ย
ใช่ครับดู ใช่ครับ
ก็ต้องดูว่ารัฐบาลจะ เร่งมาตรการรับมือยังไงอะไรต่างๆนะครับก็ต้องให้ทุกคนก็ช่วยกันเลยครับใครที่กาดตกก็ต้องยกมาป้องกันนะครับตอนนี้อย่ากาดตกไม่อย่างนั้นแน่นอนครับว่าโควิด ทำเอาเล่นงานเอาจนประเทศไทยเองก็ผมว่าคนไทยเองก็เหนื่อยล้ากันไปหมดแล้วเหมือนกันนั้นต้องกัดฟันกันนะคุณเกียรติศักดิ์
ใช่ครับใช่ครับใช่
นะครับสำหรับวันนี้
ครับ
นะครับเวลาเราหมดแล้วนะครับ พบกับเราได้ใหม่นะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์
ครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ
เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story